สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะก็ยังอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็น อี พี ที่สามนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเจาะเป็นร้านเป็นร้านแต่ละกลุ่มการซื้อผ้าไหมนะคะ ทุกๆวันเสาร์ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็จะมี ผ้าไหม จากหลายอำเภอนะคะหลากหลายมาให้เราได้เลือกมากมายนะคะ อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะอันนี้แต่ละร้านนะคะ ร้านใหญ่ๆนะคะ ผ้าไหมร้อยสีพันลายให้เลือกมากมายนะคะ เดี๋ยวนะคะเราชมบรรยากาศกันนะคะเป็นต่อ อี พี ที่สามนะคะสวัสดีค่ะ นะคะเห็นไหมคะการทำผ้าไหมก็จะมีเดี๋ยวนี้ก็จะทำ เอ่อจะมี น้ำยาซักผ้าไหมนะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะผลิตภัณฑ์ซักผ้าไหมจากเส้นไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าไหม เอ่อเป็นโปรตีนไหมที่บำรุงผ้าไหมนะคะ ก็จากทำเป็นใยไหมเสร็จแล้วเราก็จะเอาเปลือกนะคะทำเป็น สบู่หรือว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าไหมโดยเฉพาะนะคะซักผ้าไหมโดยตรงมาให้กับ มาซักในการบำรุงผ้าไหมนะคะเป็น ที่ใช้ ซักรีดผ้าไหมนะคะทุกคน นะคะก็จะมีวางจำหน่ายนะคะขวดเท่าไหร่คะเดี๋ยวนี้คะ ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนขวดละหนึ่งร้อยบาทนะคะก็จะประมาณ นี่นะคะของกลุ่มผ้าไหมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะนี่ ความบ่มผสม แช่ทิ้งไว้ ห้าถึงแปด นาทีนะคะ ตากผ้าหมาดๆแล้วนำไปรีดด้วยไฟปานกลางนะคะวิธีรีดผ้าไหมเดี๋ยวแอดมินจะต้องไปทำใหม่แล้วนะคะทุกคนก็รีดให้หมาดๆแล้วก็รีดด้วยไฟปานกลางนะคะอ๋อเดี๋ยวจะลองดูเพราะว่ารีด ย่ายรีดผ้าไหมบ่เป็นไหมหนู ยอมรับว่ารีดผ้าไหมรีดแล้วไม่เรียบอ่ะ
คือตอนมันมาค่ะ
รีดตอนหมาดๆใช่ไหมคะอืมนะคะก็ใช้น้ำยาเนาะเราเราวิเราซักผ้าไหมเนี่ย เราต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไหมไม่ต้องเหรอ
ถ้าอันนี้ก็เราไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ถ้าเรานี้เราก็ใส่ใส่ก็ได้แต่ถ้านี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
อ๋อ ค่ะอ่าอ่า
ถ้ามีก็ใส่
ถ้าถ้าเราไม่ใส่มันจะหอมกลิ่นไหมนะถ้านี้ใส่นะคะไม่ว่านะคะทุกคนอันนี้ค่ะโอเคนะคะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเราไปต่อค่ะ ถัดมาเราจะเห็น หลากหลายเห็นไหมคะเป็นเสื้อออกจากเป็นเสื้อ ลายสลงมาตัดเป็นเสื้อใช่ไหมคะก็จะมีเป็นกางเกงขาสามส่วนกางเกงขายาว ผ้าถุงนะคะเนี่ย สวยงามนะคะทุกคน เลือกได้ตามไซส์นะคะถูกใจแบบไหนเราก็เลือกแบบนั้นกันเลยนะคะ นะคะ
โอ้ลืมไปนะ
นี่นะคะ
ที่เราจำโยนเองอ้อยพี่ปรับพี่ปรึกษาโยโม
นี่นะคะ
ลูกอ้อยอันนี้
สวยงามไหมคะทุกคน มีหลากหลายร้อยสีพันลายให้เลือกมากมายเลย
ยังนัดแกยี่
ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
สิบนาที บาหมดนัดเด้
ก็ก็มาเลือกได้นะคะ ทุกคนมาเลือกได้นะคะ แต่ละร้านนะคะ คุณแม่ก็จะมานั่งรออยู่ตรงจุดนี้นะคะ แม่ๆนะคะ นะคะ อันนี้ก็ ของคุณยายอยู่ท่าตูมมาแม่ นี่ผ้าไหมอำเภอท่าตูมทุกคนเนาะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะเด็ดนะคะอันนี้มือสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะอันนี้นะคะ ทุกคนมี เรามาเลือกกันได้เลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อนะทุกคน ฝนตกนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทานข้าวปะค่ะ <laughs> นะ อ๋อนะคะนี่ก็เราละเลือกได้แต่ละร้านนะคะถูกใจเดินชมก่อนก็ได้นะคะทุกคนเดินให้ดูดูให้ครบแล้วก็ เลือกกันนะคะมาเดี๋ยวเรามาอีกร้านหนึ่งจะมาจบอยู่ร้านของแม่ลำไพจารัตนะคะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ผ้าไหมร้านใหญ่อำเภอลำดวนนะคะล็อกศูนย์ห้าแม่ลำไพจารัตนะคะก็จะจำหน่ายผ้าไหม เอ่อ ที่ อยู่ในเกรดพรีเมียมเลยนะทุกคนเพราะว่าแม่จะอยู่ในโครงการเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โครงการต่างๆแม่มีลายเก่าไหมลายเอ้ยลายใหม่ไหมลายอะไรนะที่มี อะไรลายล่าสุดของ พระองค์สิริวัณวลีไหมคะแม่
มีค่ะมีค่ะ
อ่าที่อะไรอุบะนะหนูอยากดู
ลายสิริพัสตราภรณ์
สิริพัตตาพรใช่ใช่หนูก็ลืมชื่อนะคะนี่นะคะผ้าไหมแม่ลำไพจารัต
นี่ไง
อันนี้ใช่ไหมแม่เออนี่ค่ะสิริพัตตาพรนะคะทุกคนนะคะ
มีหลายผืนเลย
เดี๋ยวหนูขอดูลายสิริพัตตาพร ไม่ไม่ไม่ทราบว่าใครชนะนะแม่จริงๆ
อ่า
ประกวด
ขวาวขวาว
ขวาวเหรอคะแม่โอ้โห
ค่ะ ขวาว
ขวาวชนะเลิศใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ของลำดวนก็ติดไปถึงภาคระดับภาค
อืม ติดไปคุณภาคแต่ระดับระระดับภาคเราของขวาวใช่ไหมคะ
เออไป ของทางนี้
เหรอ
แต่ถ้าระดับอ่าประเทศนะของขวาว
ระดับประเทศของขวาวใช่ไหมคะ
ใช่
นี่นะคะทุกคน
ขวาวก็ของภาคสุรินทร์
ผ้าสุรินทร์นะคะของขวาวหนูจะมีโอกาสได้ชมไหมคะเนี่ย
นี่ติดระดับภาค
เนี่ย นะคะที่เราพาไปชมนะคะเพื่อนๆลายสิริพัตตาภรณ์อันนี้ไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ก็ใช่ค่ะใช่แต่ว่า
ใช่ อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่อันนี้เป็นคลาม
อืมอันนี้เป็นครามนะคะ
ย้อมคลามอันนี้ย้อมเปลือกไม้
ย้อมเปลือกไม้อันนี้ลายใหม่นะคะแต่อันนั้นหนูว่า จะ
อันนี้ก็ลายเปลือกไม้
นั่นแหละไม่ไม่อันนี้จะชัดกว่าไหมสิริพัตตาภรณ์จะชัดกว่า
ค่ะมันแล้วแต่ฝีมือ
นะคะ แล้วแต่ฝีมือนะคะทุกคน เขาจะเน้นตรงคือเน้นทุกส่วนนะคะ
นี่นี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่ะ
เหมือนกันอันเดียวกัน
นี่เหมือนกัน นี่นะคะสิริพัตตาภรณ์นะคะ ลายพระราชทานประจำปี
อ่ะไหมนี้
สอง พัน
อ่า
ห้าร้อยหกสิบแปด
สีธรรมชาติ
นะคะ ปีนี้ล่าสุดเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นลายที่แอดมินพาไปชมที่ที่ประกวดเมื่อล่าสุดนะคะเนี่ยสิริพัตตาภรณ์แม่บอกว่าเป็น ของระดับระดับภาคระดับประเทศก็จะเป็นผ้าไหมขวาวนะแม่เนาะ
ค่ะนี่ติดระดับค่ะ
อันนี้ติดระดับภาคโอ้ซื้อว่าสุดยอดแล้วนะคะทุกคนเนาะก็ติดระดับภาคเราจะมีโอกาสได้ชมไหมเนาะผืนนั้นเขาก็คงเอาไปแล้วแหละ
ฮะ
ผืนในที่หนึ่งก็คงเอาไปแล้วแหละ หรือว่าโชว์
ไม่น่าจะถวาย
ถวาย อืมนะคะ
น่าจะถวาย
นะคะ
พระองค์ท่าน
ถวายพระองค์ท่านแหละนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็คือลายสิริราชภัตตาภรณ์นะคะทุกคน เขาจะมีเน้น ตัว เอส ตัว เอส ของนี้จะไม่เหมือนเหมือนตัว เอส ทั่วไปนะคะถ้าลักษณะตัว เอส ให้เป็นเลขแปดนะคะทุกคนก็จะมี อุบะนะคะอู้มีหลายอย่างเลยนี่เป็นสร้อยอุบะ ให้ดูชัดนะคะทุกคนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ นี่นะคะ
ค่ะพอได้
ลายราชภัตตาภรณ์นะคะเป็นลายพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
จ้ะ
ซึ่ง
เมื่อเช้านี่ก็คิดว่า
สมเด็จพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
ค่ะ
พระราชทานให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ทุกจังหวัดนะคะนำมาให้ อันนี้ทอผ้า ให้กับกลุ่มทอผ้านะคะนำมาทอแล้วก็ เขาถวายเห็นว่าขวาวสุนรินทร์ชนะนะคะทุกคน ก็เลยเก็บ เนี่ย ลายสิริราชภัตตาภรณ์นะคะ ก็ มีที่ร้านแม่รำไพจรัตน์นะคะศูนย์ล็อกศูนย์ห้านะคะทุกคนดูให้ดีนะคะ ลักษณะตัวเอสก็จะเป็นคล้ายเลขแปดนะคะก็จะมี ราชภัตตาภรณ์มีอุบะนะคะทุกคนมีสร้อยอุบะนะคะแล้วก็มีลายนี่มากมายโคมนะคะมีโคมมีสร้อยอุบะมีหลายอย่างเลยนะคะในลวดลายราชภัตตาภรณ์นะคะ นี่นะคะ ก็แล้วแต่ฝีมือช่างทำ นะคะชอบแบบไหนก็เลือกกันได้เลยนะคะทุกคนเนาะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะก็มา
บอกหมดทั้งทั้งหมด
ชมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แล้วก็แนะนำผ้าลายราชภัตตาภรณ์นะคะร้านแม่รำไผ่จารัตให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ก็หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอของเรานะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ